สวัสดีค่ะ ลาวี่ สเตชั่น ตอนนี้คุณกำลังฟังสถานีสปอย ก่อนจะไปเพลิดเพลินกับสปอยหนัง เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนและเลือกทั้งหมดกันด้วยนะคะ สถานีสปอยวันนี้ค่ะก็กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่สบายอยู่หลายวันเลย ซึ่งวันนี้ค่ะเรานำหนังเรื่อง Hirunaka no Ryuusei Live Action หรือชื่อภาษาอังกฤษ Daytime Shooting Star ปี สองพันสิบเจ็ด มาฝากเพื่อนๆค่ะ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่ซุซึมิ โยซาโนะสาวน้อยหน้าซื่อ ถ้าเปรียบเป็นหนังไทยแล้วก็จะต้องร้องเพลงนี้เลยล่ะค่ะ โอ้โห นี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า เพราะว่าเธอค่ะมาโตเกียวครั้งนี้เป็นครั้งแรก เธอหลงทางกับความใหญ่โตของเมืองมากๆ เธอมองแผนที่บ้านคุณน้าในมือ เธอเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเดินทางไปทางไหนดี ถามใครก็ไม่รู้จักเลยว่าบ้านคุณน้าของเธอนี่อยู่ที่ไหน เอาละค่ะ เกริ่นมาขนาดนี้แล้วเราจะขอเรียกซุซึมิ โยซาโนะว่านางเอกนะคะ นางเอกแวะนั่งพักกินข้าวปั้นของเธอ พลางนึกถึงตอนที่แม่บอกข่าวว่าจะต้องย้ายไปทำงานที่บังคลาเทศ เธอก็เลยจำเป็นที่จะต้องย้ายมาอยู่กับคุณน้าในโตเกียว ในตอนนั้นเอง เธอบังเอิญได้เห็นดาวตกตอนกลางวัน เหมือนกับที่เธอเคยเห็นตอนเด็กๆเลย ดาวดวงนั้นมันคืออะไรกันนะ ในตอนนั้นเอง นางเอกก็เหมือนจะเป็นลม เธอกำลังจะล้มลงไป แต่แล้วก็มีใครบางคนที่รับเธอไว้ พอนางเอกตื่นขึ้นมาอีกที เธอก็ได้เจอกับชายคนหนึ่ง จากนั้นคุณน้าของเธอก็วิ่งมากอดเธออย่างดีใจ ถัดมาหลังจากที่ถามไถ่อะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นางเอกก็มานั่งกินซูชิปลาที่เธอชอบอย่างมีความสุข เธอมารู้ทีหลังว่าชายที่ช่วยเธอนั้นคือลูกค้าประจำของร้านคุณน้า เขามีชื่อว่าชิชิโอะซาสึกิ นางเอกได้เอ่ยขอบคุณเขาพร้อมกับแนะนำตัวเอง ชิชิโอะบอกชื่อของนางเอกเหมือนกับเสียงนกกระจอกที่ร้องว่าจุนจุนเลย เขายื่นหน้าไปใกล้ๆเธอ ก่อนจะพูดว่ายินดีที่ได้รู้จักนะจุนจุน นางเอกคิดในใจ เรื่องแรกที่เธอเจอในโตเกียวก็คือผู้ชายน่ะมักจะทำตัวตามสบาย เช้าวันต่อมานางเอกมาโรงเรียนโดยใส่ชุดนักเรียนโรงเรียนเดิมของเธอ และเธอก็ได้บังเอิญเจอกับชิชิโอ จริงๆแล้วก็คงจะไม่ได้บังเอิญ เพราะว่าเขาคือคุณครูประจำชั้นของเธอนั่นเอง ซึ่งนางเอกของเราเธอได้นั่งข้างๆเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไดกิมามุระ ในคาบเรียนนางเอกขอดูหนังสือกับเขา พอมือของนางเอกไปโดนมือเขาเท่านั้นแหละค่ะ เขาก็ผลักหนังสือให้กับนางเอก จากนั้นก็ขยับโต๊ะหนีนางเอก เหมือนกับว่าเขานั้นไม่ค่อยจะถูกกับผู้หญิงสักเท่าไหร่ พอตกเที่ยงนางเอกหลบทุกคนมานอนกลิ้งอยู่บนดาดฟ้า แล้วครูชิชิโอะก็ขึ้นมาบนดาดฟ้า พร้อมพูดแกล้งนางเอกว่าข้างบนเนี่ยห้ามขึ้นนะ นางเอกที่ซื่อๆเธอก็กลัวจะเก็บของลงไป แต่ครูชิชิโอะกลับยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆนางเอก พร้อมกับถามว่ามีเพื่อนบ้างหรือยัง นางเอกเล่าว่าที่บ้านของเธอน่ะโตมาก็เป็นเพื่อนกันหมด แต่ว่าที่นี่ไม่ใช่ จะต้องเข้าไปทำความรู้จักก่อน ในใจของเธอก็แอบรู้สึกหวั่นๆน่ะ ครูพูดไม่ต้องไปคิดมากหรอก แค่ขอเป็นเพื่อนเท่านั้นก็พอ ถ้าเป็นครูแล้วนางเอกมาขอเป็นเพื่อนแล้วก็เขาน่าจะดีใจมากๆเหมือนกัน หรือถ้าไม่สำเร็จเดี๋ยวครูน่ะจะกินข้าวกล่องเป็นเพื่อนเธอเอง ครูเอามือวางไว้บนหัวของนางเอก เธอหันหน้ามองครู จากนั้นก็โยกหัวหลบ ถัดมาหลังเลิกเรียนนางเอกตัดสินใจ เอ่ยทักไดกิว่าขอบคุณนะที่ให้ยืมหนังสือจากนั้นเขาก็จะเดินหนีนางเอกแต่นางเอกก็จับแขนของเขาไว้เขาตกใจมากๆก็เลยรีบปิดหน้าตัวเองนางเอกคิดได้ทันทีก็เลยเดินแกล้งเอามือไปจิ้มจิ้มตัวของเขาเขาน่ะคงจะเข้ากับผู้หญิงไม่เก่งไดกิพูดว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะนางเอกก็เลยตื้อยื่นข้อเสนอกับเขาว่าเธอจะไม่บอกใครเรื่องนี้แต่ว่าเขาน่ะจะต้องเป็นเพื่อนกับเธอเพื่อแลกเปลี่ยนกันไดกิปฏิเสธแต่นางเอกก็บอกว่าเธออยากจะพูดสวัสดีกับเพื่อนข้างๆอยากจะคุยกันตอนที่กินข้าวกล่องตอนเที่ยงมาเป็นเพื่อนกันเถอะนางเอกก้มหัวขอร้องสุดท้ายไดกิก็ยอมเขาพูดเรียกเขาว่ามามุระก็แล้วกันแล้วอย่าไปบอกใครเรื่องนี้ล่ะซึ่งครูชิชิโอก็ได้เห็นฉากนี้ที่นางเอกขอไดกิเป็นเพื่อนเช้าวันต่อมานางเอกเอ่ยทักไดกิแต่ว่าเขาก็ไม่สนใจเธอเลยเธอก็เลยเอากระเป๋าฟาดเขาเธอให้เหตุผลว่าก็เพราะว่าเขาไม่ชอบให้แตะตัวนี่เธอก็เลยต้องทำแบบนี้แล้วมันก็เจ็บปวดนะที่ทักเขาแล้วเขาก็ยังทำเป็นเฉยทั้งสองคนจึงได้เดินคุยกันมาจนถึงที่ห้องเรียนนางเอกจึงได้เอ่ยขอไดกิและเพื่อนของเขาว่าขออยู่กลุ่มไปทัศนศึกษาด้วยได้ไหมแล้วสักพักเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่ายูกาเข้ามาทักนางเอกบอกว่าอยากจะเป็นเพื่อนด้วยจากนั้นยูกาและกลุ่มเพื่อนของเธอก็เข้ามาขอรวมกลุ่มด้วยจากนั้นภาพก็ตัดไปที่วันทัศนศึกษานางเอกของเราเธอโชว์ฝีมือตกปลาได้หลายตัวมากๆเลยและทางด้านของไดกิก็มียูกะที่พยายามพูดคุยกับเขาแต่ว่าเขาก็ไม่สนใจยูกะเลยไดกิย้ายที่มาข้างๆนางเอกก่อนจะย้ายไปที่อื่นขณะที่นางเอกตกปลาอยู่คนเดียวอยู่สักพักยูกะก็เข้ามาคุยกับเธอยูกะพูดกับนางเอกว่าเนี่ยจะมีแคมป์ไฟนะต้องไปขนฟืนทางนู้นน่ะนางเอกของเราด้วยความซื่อเธอก็เลยเดินขึ้นเนินเขาไปคนเดียวซึ่งในตอนนั้นไดกิก็เห็นนางเอกเดินไปทางเนินเขาคนเดียวเพื่อเก็บฟืนพอนางเอกเดินขึ้นไปสักพักครูชิชิโอะก็บอกกับทุกคนว่าจะต้องกลับเข้าอาคารแล้วล่ะเพราะว่าดูเหมือนฝนจะตกทางด้านของนางเอกดูเหมือนว่าเธอจะหลงทางเธอยืนเคว้งอยู่สักพักไดกิก็มาเจอตัวเธอแต่ด้วยความซุ่มซ่ามของนางเอกเธอก็ได้ทำท่าเหมือนกับจะพลัดตกลงเนินเขาไดกิก็เลยจับแขนนางเอกไว้แต่สุดท้ายแล้วทั้งสองคนก็ล้มกลิ้งจากเนินเขาไปเลยและทางด้านของเพื่อนๆก็ได้แจ้งครูว่านางเอกและไดกิหายตัวไปยูกะที่ยืนอยู่คนเดียวก็บอกกับเพื่อนๆว่าเธอไม่เห็นทั้งสองคนนั้นเลยตัดกลับไปที่นางเอกอีกครั้งระหว่างทางที่กำลังเดินกลับนางเอกได้เปิดประเด็นเรื่องที่ไดกิไม่ค่อยจะถูกกับผู้หญิงเขาจึงได้เล่าเรื่องที่เขาไม่ค่อยจะชินกับผู้หญิงเพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงนั้นมันน่ารำคาญแม่ของเขาออกจากบ้านไปตั้งแต่เขาเด็กๆเขาก็เลยต้องอยู่กับพ่อแล้วก็น้องชายนางเอกนิ่งไปก่อนจะเอ่ยว่าเธอน่ะดีใจมากๆที่เขาเหมือนกับเปิดใจยอมพูดกับเธอและพูดไม่ทันจะขาดคำฝนก็ดันตกลงมาทั้งคู่ก็เลยไปหลบฝนอยู่ที่ศาลาแห่งหนึ่งและด้วยความเป็นสุภาพบุรุษของไดกิเขาได้เอาเสื้อกันหนาวของตัวเองให้กับนางเอกใส่และถึงแม้เธอจะมีเสื้อกันหนาวของเขาแล้วแต่ร่างกายของนางเอกก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงนักเธอทำท่าจะล้มตัวหลับลงไปไดกิก็เลยเข้ามารับนางเอกไว้เขาให้เธอหลับโดยการพิงไหล่เขาเวลาผ่านไปจนกระทั่งฝนหยุดตกไดกิได้ปลุกนางเอกเขาจะพาเธอเดินกลับไป แต่ว่าในตอนนั้นเองครูชิชิโอะก็ได้มาเจอทั้งสองคนพอดีนางเอกเอ่ยถามครูต่อหน้าไดกิว่าครูติด จี พี เอส ไว้กับเธออย่างนั้นหรอถึงได้มาช่วยเธอทุกครั้งเลยครูตอบอันที่จริงก็ติดไว้อันนึงนะภาพตัดมาที่นางเอกตื่นขึ้นมาในห้องพักโดยมีครูชิชิโอะยืนเฝ้าอยู่ครูได้ถามไถ่นางเอกถึงเรื่องที่เธอหลงทางนางเอกกำลังจะพูดว่าเธอน่ะหลงทางเพราะว่าไปเก็บฟืนแต่เหมือนว่านางเอกจะคิดออกว่าเธอน่ะถูกยูกาหลอกเข้าให้เธอก็เลยไม่ได้พูดอะไรต่อครูชิชิโอะก็เดินไปปิดไฟจากนั้นก็ปล่อยหิ่งห้อยให้บินลอยอยู่ในห้องให้นางเอกได้ชมเพราะว่าเธอไม่ได้ลงไปเล่นกับเพื่อนๆข้างล่างนางเอกของเราเธอชอบมากๆจากนั้นครูก็มาจับหน้าผากของเธอพร้อมกับบอกว่าไข้ลดแล้วนี่พอดูเสร็จแล้วก็เปิดหน้าต่างให้หิ่งห้อยออกไปด้วยนะการกระทำของครูทำให้นางเอกเนี่ยก็รู้สึกแปลกๆตัดภาพมาที่โรงเรียนนางเอกมาเคลียร์กับยูกะยูกะพูดไม่ดีกับนางเอกเธอไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนกับนางเอกสักนิดอย่ามาเหมารวมเธอกับเพื่อนบ้านนอกของนางเอกสิเธอน่ะมีแต่เพื่อนบ้านนอกเฉยๆนางเอกก็เลยตบหน้ายูกะไปหนึ่งทีอย่ามาพูดน้องสุนัขแบบนี้กับเพื่อนของเธอนะทั้งสองสาวทะเลาะกันเหมือนกับเด็กๆยูกะได้ผลักนางเอกล้มลงทำไมไดกิถึงไปสนิทกับคนอย่างเธอกันในตอนนั้นเองแก๊งของไดกิก็ได้เดินเข้ามาในสนามบาสพวกเขาเห็นนางเอกกำลังล้มอยู่นางเอกก็เลยรีบลุกขึ้นพร้อมกับแก้ตัวว่าพวกเธอกำลังเล่นมวยปล้ำกันอยู่น่ะสุดท้ายแล้วยูกะก็ได้ถามนางเอกว่าทำไมไม่บอกเพื่อนผู้ชายไปล่ะว่ายูกะน่ะน่ารังเกียจยังไงนางเอกตอบว่าตอนที่ยูกะน่ะมาขอเป็นเพื่อนกับเธอเธอดีใจมากๆเลยนะเธอไม่ได้เกลียดหรือว่าอะไรกับยูกะเลยยูกะบอกเป็นเพื่อนกับเธอก็ไม่ได้เสียหายอะไรแถมยังได้อยู่ใกล้กับไดกิด้วยแต่ว่ายังไงนางเอกน่ะช่วยดูสารรูปตัวเองหน่อยเช้าวันต่อมานางเอกมาโรงเรียนในชุดนักเรียนโรงเรียนใหม่เพื่อนๆได้ทักนางเอกเรื่องที่เธอน่ะใส่กระโปรงซะยาวเลยแต่งตัวก็ไม่เป็นยูกาถามนางเอกน่ะไม่อยากจะให้คนที่เธอชอบมองว่าเธอน่ารักบ้างหรือยังไงแล้วนางเอกก็ไม่รู้เกี่ยวกับความรักเลยเนี่ยยูกะก็เลยลองแต่งหน้าให้กับนางเอกเพื่อเปลี่ยนลุคดูพอยูกะแต่งหน้าให้เธอเสร็จนางเอกก็นึกขึ้นได้ว่าเธอลืมโทรศัพท์ไว้ที่ห้องเรียนเธอก็เลยวิ่งกลับมาในขณะนั้นเองที่อยู่ในห้องเรียนครูชิชิโอะก็กลับเข้ามาที่ห้องเรียนเพราะว่าเขาลืมสมุดเช็คชื่อของนักเรียนนางเอกของเราเธอเขินมากๆก็เลยไปซ่อนที่ผ้าม่านครูชิชิโอะรู้ว่าเป็นนางเอกก็เลยเดินเข้ามาเปิดผ้าม่านออกเจอกับนางเอกในลุคใหม่นางเอกเธอทำตัวไม่ถูกก็เลยวิ่งหนีครูลงมาจากอาคารและเธอก็ได้บังเอิญชนกับไดกิซึ่งไดกิก็เลยพลอยเห็นนางเอกในอีกลุคนี้ด้วยตัดมาที่ช่วงวันหยุดคุณครูชิชิโอะมาที่ร้านของน้านางเอกซึ่งนางเอกในตอนนี้เธอกินโดนัทสมูมาไม่ดูสภาพของตัวเองเลยและจากนั้นครูชิชิโอะก็ได้ไปส่งนางเอกซื้อของเข้าร้านขากลับทั้งคู่แวะเล่นหมุนกระชับป้องนางเอกอยากจะได้ตั๋วพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมากๆเธอหมุนไปสองรอบเนี่ยก็ได้แต่ทิชชู่เกลือสุดๆเลยนางเอกจึงได้เล่าให้คุณครูฟังว่าที่บ้านเกิดของเธอไม่ได้ติดทะเล แล้วเธอก็ยังชอบปลามากๆก็เลยอยากจะลองไปสักครั้งนางเอกเล่นซนเธอขึ้นไปเหยียบบนรั้วทำท่าจะเดินบนรั้วไปพูดไปแต่สุดท้ายก็ทำท่าจะล้มครูก็เลยจับมือของนางเอกไว้จูงมือเธอเดินไปบนรั้วเหมือนกับเด็กๆเธอเล่าต่อว่าเธอน่ะเคยเห็นดาวตกตอนกลางวันด้วยนะมันสว่างมากๆเลยดูแล้วมึนๆตื่นเต้นน้ำตาจะไหลเธอรู้สึกว่าดาวตกดวงนั้นคล้ายกับครูแบบว่าเธอสนุกที่อยู่กับครูนะครูตอบครูก็เหมือนกันสนุกนะที่ได้อยู่กับเธอจากนั้นภาพก็ตัดไปที่นางเอกอยู่บนอาคารคอยอธิษฐานในใจว่าให้ครูหันมามองเธอหันมามองเธอสิสุดท้ายแล้วครูก็เงยหน้าขึ้นมาหันมามองเธอพร้อมกับยิ้มให้นางเอกนี่ก็เขินมากๆเป็นครั้งแรกเลยที่ได้สบตาแล้วก็ยิ้มให้กันมันรู้สึกสุขใจขนาดนี้เลยเหรอจังหวะนั้นเองไดกิก็ได้เข้ามาในห้องเรียนนางเอกทำท่าโลกเธอจะเดินออกจากห้องแต่ว่าเขาได้หอมแก้มเธอไปหนึ่งที่แน่นอนว่านางเอกเนี่ยก็ตกใจสุดๆภาพตัดมาที่นางเอกกำลังหัดแต่งหน้าอยู่กับยูกะนางเอกแอบรู้สึกผิดที่ไดกินั้นมาหอมแก้มเธอยูกะเดาออกว่านางเอกน่ะชอบครูเพราะฉะนั้นไปสารภาพรักกับครูซะยูกะยื่นสมุดกับปากกาให้นางเอกจด step ที่ว่าไปบอกรักสื่อความรู้สึกจริงๆของเธอออกไปแล้วก็ไปเดทเพื่อลดระยะห่างจากนั้นก็ทำตัวเป็นแฟนกันแล้วก็มีความสุขสุดๆเลยถัดมาพอถึงวันฉลองวันคริสต์มาสแก๊งของนางเอกเนี่ยก็มาฉลองกันนางเอกพยายามจะพูดคุยกับไดกิแต่เขาก็เหมือนจะไม่อยากคุยกับเธอยูกะก็เลยรู้สึกแมงๆเธอถามนางเอกว่าเกิดอะไรขึ้นนางเอกบอกไม่มีอะไรจากนั้นยูกะก็มาช่วยนางเอกเขียนข้อความเพื่อจะไลน์หาครูชิชิโอนางเอกได้กดส่งข้อความหาครูซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ลุ้นมากๆว่าครูจะตอบว่าอะไรครูตอบกลับมาว่าไม่ว่างนะไว้คราวหน้านะนางเอกเนี่ยก็แห้วสุดๆเลยหลังจากฉลองกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็จะไปต่อกันที่คาราโอเกะนางเอกที่เศร้าๆก็เลยขอตัวกลับก่อนซึ่งไดกิก็ได้เดินตามนางเอกมาเขาพานางเอกไปดูต้นคริสต์มาสต้นใหญ่นางเอกเนี่ยก็ตื่นเต้นมากๆไดกิจึงได้เปิดประเด็นเรื่องที่นางเอกชอบครูชิชิโอมันน่าเบื่อไปไหมที่เธอชอบครูเนี่ยนางเอกบอกเธออยากจะให้ครูอวยพรวันเกิดให้กับเธอในวันนี้และเธอน่ะก็อยากจะบอกความรู้สึกของเธอว่าเธอรู้สึกยังไงกับครูไดกิพันผ้าพันคอให้กับนางเอกพร้อมกับพูดสุขสันต์วันเกิดเขาน่ะจะอวยพรให้เธอเองยิ้มสินางเอกก็เลยจะทำท่าถามเรื่องที่เขาหอมแก้มเธอวันนั้นไดกิชิงบอกก่อนเลยว่าไม่มีอะไรเรื่องนั้นน่ะในตอนนั้นเองจู่ๆนางเอกก็ได้รับข้อความจากครูชิชิโอเธออ่านข้อความนั้นแล้วก็ยิ้มอย่างดีใจภาพตัดมาที่นางเอกมาเจอกับครูชิชิโอเธอได้ให้ของขวัญวันคริสต์มาสกับครูก่อนที่ครูจะยื่นตั๋วพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำให้กับนางเอกสองใบจากนั้นเธอก็ได้เผลอจามออกมาชุดใหญ่ครูจึงได้ยื่นทิชชู่ให้กับนางเอกพร้อมกับแซวว่าจมูกแดงหมดแล้วจังหวะนั้นเองทั้งสองคนได้ใกล้กันมากๆครูค่อยๆยื่นหน้าไปหานางเอกช้าๆเธอจึงหลับตาลงครูตัดสินใจไม่จูบนางเอกครูชวนเธอกลับบ้านแทนและระหว่างทางที่นางเอกและครูเดินกลับหน้าของนางเอกก็ได้บังเอิญเห็นทั้งสองคนอยู่ด้วยกันพอนางเอกกลับบ้านไปเธอก็มีความสุขมากๆหารู้ไหมว่าน้าของเธอนั้นได้เรียกครูมาคุยด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดน้าเอ่ยถามอย่างไม่พอใจว่ารู้ใช่ไหม ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่วันต่อมาที่โรงเรียนไดกิมาดักรอเจอครูเขาคว้าคอเสื้อของครูก่อนจะขู่ว่าเป็นครูน่ะอย่ามาปั่นหัวนักเรียนเห็นนางเอกเป็นของเล่นหรอถ้าทำแบบนั้นแล้วก็เขาจะไม่ยกโทษให้เด็ดขาดครูก็เลยคว้าคอเสื้อเขากลับเด็กแบบเขาน่ะถ้าไม่รู้เรื่องอะไรก็เงียบไปเลยต่อมาหลังเลิกเรียนนางเอกมาหาครูชิชิโอะที่ห้องพักครูเธอมาด้วยความดีใจแต่เธอก็ต้องได้รับรู้ว่าครูไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกับเธอไม่ได้แล้วถ้าครูไปไหนมาไหนกับนักเรียนคงจะไม่เหมาะสมแน่ๆนางเอกน่ะอาจจะชื่นชมครูมากกว่าคำว่ารักก็ได้นะนางเอกเอ่ยอย่างน้อยครูก็น่าจะสบตาเธอหน่อยนะครูสบตาของนางเอกพร้อมกับพูดขอโทษที่รักษาสัญญาไม่ได้นางเอกถามทำไมครูถึงบอกเธอว่าสนุกที่ได้อยู่กับเธอล่ะครูไม่รู้สึกอะไรกับเธอเลยหรอครูไม่ได้ชอบเธอเลยใช่ไหมครูเงียบไปก่อนจะตอบว่าใช่ครูไม่ได้ชอบเธอเลยขอโทษนะนางเอกเดินออกมาจากห้องพักครูเหมือนกับว่าเธอไร้วิญญาณเธอได้เจอกับไดกินางเอกร้องไห้เสียใจไดกิก็เลยกอดปลอบนางเอกเขารู้สึกโกรธที่ทำอะไรไม่ได้เธอน่ะครวญชอบเขาต่างหากในตอนนั้นเองยูกะก็ได้มาเห็นทั้งสองคนกอดกันนางเอกวิ่งตามยูกะพยายามจะอธิบายว่าไม่ใช่แบบนั้นแต่ยูกะก็ไม่ฟังนางเอกนางเอกเธอเสียใจมากๆที่ทำร้ายความรู้สึกทุกคนเลยเธอก็เลยหนีทุกคนกลับมาที่บ้านนอกเพราะว่าแม่ของเธอกลับมาที่ญี่ปุ่นพอดีวันเวลาผ่านไปจนเกือบสองอาทิตย์ยูกะและไดกิจึงมาหานางเอกที่บ้านพวกเขากินข้าวเย็นด้วยกันแม่ก็เลยสาธยายเรื่องราววีรกรรมในวัยเด็กของนางเอกให้ทุกคนฟังและพอถึงตอนนอนยูกะก็ได้นอนห้องเดียวกับนางเอกนางเอกจึงถือโอกาสนี้ขอโทษยูกะยูกะพูดไม่ต้องมาขอโทษเลยเธอโกรธที่นางเอกน่ะไม่ยอมเล่าอะไรให้เธอฟังเลยตั้งหากนางเอกบอกที่เธอไม่พูดอะไรเพราะว่ายูกะคือคนสำคัญของเธอมากๆก็เลยไม่รู้ว่าจะเล่ายังไงดียูกะโวยวายไม่สิเธอต้องบอกพวกเราน่ะต้องคุยกันร้องไห้ฟูมฟายด้วยกันเธอน่ะจะทำตามใจแบบนี้ไม่ได้เธอเองก็สำคัญเหมือนกันนะพูดแล้วก็โกรธเพราะว่าไดกิปฏิเสธยูกะแล้วเขาบอกยูกะว่าเขามีคนที่ชอบอยู่แล้วเธอน่ะก็ยิ่งหงุดหงิดยูกะปาหมอนใส่นางเอกสุดท้ายแล้วทั้งสองคนก็เข้าใจกันในที่สุดจากนั้นพอยูกะหลับไปนางเอกก็ลงมาจากห้องเธอเจอไดกิกำลังนั่งชมบรรยากาศอยู่ทั้งสองคนได้นั่งคุยกันไดกิขอโทษนางเอกที่เขาหอมแก้มเธอแบบนั้นทั้งๆที่เธอกำลังมีความทุกข์ใจอยู่นางเอกจึงได้พูดว่าเธอคงรับรักเขาไม่ได้เขาตอบว่าเขาน่ะรู้อยู่แล้วแต่ว่าเขาน่ะอยากจะให้เธอกลับไปเรียนเหมือนเดิมพอเธอไม่อยู่เขาก็รู้สึกเบื่อน่ะนางเอกคิดในใจว่าวันนั้นพวกเขาน่ะไม่ได้นอนเลยพอนึกถึงเรื่องครูกับตัวเองก็ร้องไห้ออกมานางเอกตัดสินใจแล้วว่าเธอจะร้องไห้ต่อเมื่อเธอรู้สึกยินดีหรือร้องไห้เพื่อใครสักคนหลังจากนั้นนางเอกก็มาโรงเรียนตามปกติเธอเอ่ยสวัสดีครูเหมือนอย่างเช่นเคยพอขึ้นม หกมาเธอก็ไม่ค่อยได้เจอกับครูแล้วและนอกจากนี้ไดกิน่ะก็ยังป๊อปมากๆสาวๆในโรงเรียนเนี่ยตามเขาเป็นขบวนเลยนางเอกพึมพำกับตัวเองว่าเธอไม่ค่อยสบายใจเลยที่เห็นไดกิฮอตขึ้นแบบนี้ยูกะที่ได้ยินก็เลยทักนางเอกว่าแบบนี้น่ะเขาเรียกว่าหึงนะตัดภาพมาในห้องเรียนเพื่อนๆช่วยกันคิดว่าจะขจัดปัญหาที่สาวๆตามไดกิยังไง สาวๆจึงเสนอกันว่าถ้าอย่างนั้นให้นางเอกน่ะไปลองแกล้งเป็นแฟนเขาดีไหมแต่ไดกิก็ปฏิเสธเสียงแข็งว่าเขาไม่เอาแบบนั้นเขาเดินหนีนางเอกออกมาจากห้องเรียนนางเอกจึงเดินมาเล่นกับน้องปลาขณะนั้นเองครูก็ได้เข้ามาทักนางเอกถามว่าสบายดีไหมไม่นานนักไดกิก็ปรากฏตัวเขาบอกกับครูว่าเขากับนางเอกนะกำลังคบกันอยู่นางเอกกำลังจะพูดปฏิเสธแต่ครูก็ได้พูดแทรกว่าหรอถ้าอย่างนั้นก็ดีใจด้วยนะพอครูจากไปนางเอกก็โวยวายว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นทั้งๆเมื่อกี้ยังปฏิเสธอยู่เลยนางเอกจะเดินหนีแต่ไดกิก็กันไว้โดยทาคาเบด้งถ้านางเอกเห็นด้วยแล้วก็เขาก็จะยอมเป็นแฟนหลอกๆด้วยทางด้านของครูเขาก็มือลอยเรื่องที่นางเอกเป็นแฟนกับไดกิจนทำให้กาแฟล้นลงมาจากแก้วแล้วก็ลวกมือของครูจากนั้นภาพก็ตัดไปที่นางเอกและไดกิเดินกลับบ้านด้วยกันแต่สาวๆก็ยังเดินตามพวกเขาสองคนนางเอกคิดว่าไม่ได้ผลแน่ๆสุดท้ายไดกิก็เลยจับมือของนางเอกพวกเขาเดินกลับบ้านด้วยกันจนยูกะแซวนางเอกว่าทั้งสองคนนี้ต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆเลยแม้ปากของนางเอกจะบอกว่าไม่มีอะไรแต่ท่าทางของนางเอกเนี่ยโลกมากๆผ่านไปจนครบหนึ่งอาทิตย์ดูเหมือนจะไม่มีสาวๆมาตามแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องแกล้งเป็นแฟนกันแล้วล่ะไดกิจึงยื่นตั๋วพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำให้กับนางเอกนั่นทำให้พวกเขาจึงได้ไปที่นั่นนางเอกตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากๆแถมทั้งสองคนยังได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นอีกด้วยขากลับไดกิสารภาพว่าเขาชอบนางเอกนะนางเอกเขินก็เลยหันหลังให้กับเขาเขาพูดกับนางเอกรู้นะว่าเธอน่ะซื่อบื้อชอบทำตัวน่ารำคาญและเธอก็ยังลืมครูไม่ลงแต่ว่าเขาน่ะโง่ยิ่งกว่าที่ยังชอบเธอแบบนี้เขาน่ะมีแต่เธอนะเขาชอบเธอนางเอกกำลังจะตอบอะไรสักอย่างแต่ไดกิก็พูดแทรกไม่ต้องตอบเขาตอนนี้ไปคิดก่อนก็ได้เช้าวันต่อมานางเอกวิ่งมาหาไดกิถึงบ้านเพื่อมาบอกสิ่งที่เธอคิดไดกิน่ะไม่เหมือนกับครูตอนที่เธออยู่กับครูน่ะใจเต้นแรงแล้วก็มีความสุขเธอรู้สึกได้ว่าเธอตกหลุมรักครูแต่ตอนที่อยู่กับไดกิน่ะเธอรู้สึกอีกแบบอยู่กับเขาแล้วอบอุ่นพูดอะไรก็ได้รู้สึกดีที่มีเขาแต่ว่าเธอไม่รู้ว่าเป็นรักไหมขอโทษนะไดกิถอนหายใจอย่างนั้นหรอเขาเข้าใจแล้วล่ะนางเอกพูดต่อว่าฟังก่อนเธอยังพูดไม่จบเลยยังไงไดกิก็คือไดกิเธอคงจะรู้สึกกับเขาเหมือนครูไม่ได้แต่ว่าเธอจะพยายามให้เต็มที่เพื่อมุ่งไปหาเขาแต่คนเดียวถ้าเขาคิดว่ายังโอเคหรือว่ายังมีใจให้กับเธอเพราะงั้นมาคบกับเธอได้ไหมไดกิตอบเขาน่ะจะดูแลเธอให้ดีฝากตัวด้วยนะจากนั้นนางเอกก็วิ่งกลับบ้านระหว่างทางเธอได้ร้องไห้ทั้งๆที่เธอเคยคิดว่าจะร้องไห้ต่อเมื่อยินดีหรือว่าร้องไห้เพื่อใครสักคนเธอน่ะร้องไห้ทำไมกันนะภาพตัดมาที่โรงเรียนไดกิถูกเสนอชื่อให้ลงแข่งวิ่งผลัดส่วนนางเอกก็ไปทำหน้าที่ทำผู้เชียร์กีฬาซึ่งนางเอกจะต้องไปทำผู้ในสถานที่ที่โรงเรียนจัดไว้ให้โดยมีครูชิชิโอะคอยดูแลจนตกค่ำนางเอกก็ตั้งใจทำผ้าโพกหัวให้กับไดกิในตอนนั้นเองครูเข้ามาพูดคุยกับนางเอกแต่นางเอกไม่อยากจะคุยกับครูก็เลยจะหนีออกจากห้องแต่ว่าเธอดันสะดุดล้มครูก็เลยรับนางเอกไว้จากนั้นครูก็ได้กอดนางเอกนางเอกตกใจก็เลยวิ่งหนีออกมาตัดมาที่วันกีฬาสี นางเอกได้ให้ผ้าโพกหัวกับไดกิเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเขา เขาเอาหัววางไว้บนไหล่ของนางเอกก่อนจะบอกว่าเขาน่ะดีใจสุดๆไปเลย นางเอกเผลอพูดออกมาว่าเขาน่ะอย่าทิ้งเธอไปนะ ถัดมาพอถึงช่วงเวลาแข่งวิ่งผลัดก็เกิดเซอร์ไพรส์สุดๆ เพราะว่าครูชิชิโอลงแข่งวิ่งผลัดไม้สุดท้ายเหมือนกับไดกิ ไดกิได้มีการขู่ครูชิชิโอว่าเขาน่ะจะไม่ยอมแพ้แน่ๆ ซึ่งครูก็ได้ตอบกลับไดกิว่าครูน่ะจะไม่อ่อนข้อให้แน่ๆ พอเสียงปืนดังทั้งสองหนุ่มก็ตั้งใจวิ่งขับเคี่ยวกันอย่างสูสี นางเอกก็ลุ้นสุดๆ เธอตะโกนออกมาว่าพยายามเข้านะ สุดท้ายแล้วคนที่เข้าเส้นชัยก็คือไดกินั่นเอง ขณะที่ไดกิยืนพักเหนื่อยเขามองไปที่นางเอก ซึ่งนางเอกเธอก็มองไปที่ครู นางเอกคิดในใจว่าเธอไม่แน่ใจว่าคำพูดของเธอน่ะพูดเชียร์ใครกันแน่ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ทำให้ไดกิเมินนางเอกอยู่น้อยๆ นางเอกเข้าไปชวนไดกิไปค่ายติวด้วยกัน ซึ่งในตอนแรกไดกิปฏิเสธไม่อยากจะไป ตัดภาพมาที่ค่ายติว นางเอกพยายามจะพูดคุยกับไดกิ เธออยากจะให้เขาพูดความรู้สึกของเขาให้เธอรู้ ไดกิก็เลยสวนกลับว่า แล้วความรู้สึกของนางเอกล่ะเป็นยังไง แล้วไดกิก็เดินหนีนางเอกไปเลย ถัดมานางเอกได้รับโทรศัพท์จากน้าว่ามีข่าวร้าย นางเอกยืนนิ่งคิดมาก จนไดกิเข้ามาทัก เค้นจนนางเอกยอมพูดว่าครูน่ะเกิดอุบัติเหตุ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล ไดกิได้กอดนางเอก เขาพูดกับเธอว่าไปหาครูซะ เธอน่ะควรจะยอมรับความรู้สึกของตัวเอง เธอน่ะยังชอบครูอยู่ นางเอกยังปฏิเสธว่าไม่ใช่แบบนั้น ไดกิย้ำว่าเธอน่ะยังชอบครูอยู่ อย่าวิ่งหนีใจตัวเอง รีบไปได้แล้ว นางเอกจึงมาที่สถานีรถไฟ ในตอนนั้นเองเธอก็ได้รับข้อความจากไดกิ เขาดีใจนะที่เธอชวนมาค่าย ขอบใจมาก ไว้เจอกันนะ เยบ้า และพอนางเอกจากไป ยูกะก็เข้ามาคุยกับไดกิที่กำลังนอนเฮิร์ตอยู่ เขาได้ระบายว่าเขาเคยคิดว่าเป็นตัวแทนของใครสักคนก็ได้ ถ้ายังมีคนที่รักอยู่ข้างๆ แต่ว่าเขาไม่เคยแม้จะเป็นแต่ตัวแทนเลย เขาไม่รู้ว่าทำไมถึงคิดถึงแต่นางเอก แค่คิดถึงนางเอกแม้เสี้ยววินาทีเดียว มันก็ทำให้เขามีความสุขได้แล้ว ตัดกลับไปที่นางเอก เธอได้ไปเคลียร์กับครูชิชิโอ ในตอนนี้ครูไม่ได้เป็นอะไรมาก ครูสารภาพว่าตอนที่อยู่กับนางเอกมันสนุกมากๆ ไม่เหมือนอยู่กับคนอื่นๆ ขอโทษนะที่ไม่เคยบอกชอบเธอเลย ครูน่ะชอบเธอนะ นางเอกบอกเธอน่ะรักครู หมายถึงเคยรักนะหลังจากที่เธอบอกว่าจะตัดใจ เธอก็พยายามจะไม่คิดอย่างที่รู้สึก แต่พอได้ยินว่าครูเข้าโรงพยาบาลก็ใจหาย ทำให้รู้ตัวว่าตัวเองยังมีครูอยู่ในใจ แต่ว่านะ คนที่เธออยากจะให้ความสำคัญที่สุดในตอนนี้ไม่ใช่ครู ขอโทษด้วยนะคะ ครูตอบไม่เป็นไร การทำให้อีกฝ่ายรับรู้ความรู้สึกมันคือการให้ความสำคัญเหมือนกัน นางเอกบอกที่ครูคิดว่าเธอชื่นชมครู มันไม่ใช่นะ ตอนนั้นมันคือความรัก ครูยิ้ม นางเอกพูดต่อ ไม่ว่าใครจะพูดยังไง ครูน่ะคือรักแรกของเธอนางเอกขอโทษครูก่อนที่ภาพจะตัดมาที่นางเอกกลับมาหาไดกิเธอวิ่งมาหาเขาจนสะดุดล้มใส่ไดกินางเอกขอโทษเขาพร้อมกับบอกว่าเธอเคลียร์กับครูแล้วล่ะเธอน่ะแอบกลัวนะถ้าไปเจอกับครูเธออาจจะชอบครูอีกแต่ว่าเธอน่ะกลับคิดถึงแต่เขาไม่ว่าจะทำอะไรก็คิดถึงเขาตลอดเลยเธอไม่ต้องพยายามหรือทำอะไรเลยเพราะใจของเธอพุ่งมาหาแต่เขามากกว่าเธอน่ะรักเขานะขอโทษที่ทำให้เขาต้องเจ็บปวดอยู่เรื่อยต่อไปนี้เธอจะทำให้เขามีความสุขฝากตัวด้วยนะไดกิยิ้มก่อนจะถามว่าจริงหรอเขาน่ะไม่ค่อยได้ยินเลยพูดอีกทีได้ไหมนางเอกพูดว่าเธอน่ะรักเขาไดกิกอดนางเอกก่อนจะยื่นหน้าไปจูบเธอเขาเองก็รักเธอเหมือนกันนางเอกทำท่าตกใจไม่คิดว่าเขาจะปากหวานแบบนี้ก็เป็นแบบว่าจูบเมื่อกี้น่ะมันแค่แป๊บเดียวเองไดกิก็เลยจูบนางเอกอีกครั้งหนึ่งซึ่งฉากหวานๆนี้ยูกะก็ได้บังเอิญผ่านมาเห็นเธอก็เลยพาเพื่อนๆไปเล่นที่อื่นก่อนเพราะว่าแถวนี้กำลังหวานแหววเลยทางด้านของครูได้บอกกับน้านางเอกว่าเขาถูกปฏิเสธแล้วน้าก็เลยไล่ให้ครูไปช่วยทำความสะอาดร้านปลอบใจแทนซึ่งนางเอกของเราเธอก็คิดว่าดวงดาวที่เธอเคยเห็นมันทอประกายสวยงามแท้จริงแล้วมันอยู่บนฟ้าตลอดไม่เคยที่จะไปไหนดาวตกยามกลางวันดวงนั้นเองที่เธอได้พบเจอถ้าเธอพูดอะไรแบบนี้ไปไดกิจะหาว่าเธอน่ารำคาญไหมนางเอกเอ่ยไดกิหน้านายแดงหมดแล้วนะเขาตอบน่ารำคาญน่าทั้งสองคนหัวเราะกันอย่างมีความสุขและหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้หนังเรื่องนี้ได้คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดแปด คะแนนและถ้าเพื่อนๆเป็นนางเอกมีสองหนุ่มสองสไตล์มาชอบแบบนี้เพื่อนๆจะพิจารณาจากนิสัยบุคลิกแล้วเพื่อนๆจะเลือกใครอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะรออ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะและ LavieStation สถานีสปอยขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ see you next time ค่ะ